นี่คือจั๊กจั่นค่ะ
จั๊กจั่นมันร้องยังไงตอนที่มันอยู่ในป่า
จั๊กจั่นน่ารักมากมากค่ะสวัสดีครับทุกคนนี่คือจั๊กจั่นนะคะ จั๊กจั่นอยู่บนต้นไม้แล้วก็เขาร้องเสียง ดังมากเลยนะคะ เออ เออ
ให้เขาเกาะต้นไม้ตัวเนี้ย
เรื่องไหน
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เนี่ย
ใช่ เกาะวางไว้ตรงเนี้ย วางไว้ตรงเนี้ย ดูสินี่นี่นี่วางตรงนี้ก็ได้ อ๋อวางตรงใบไม้เหรอ